แม้ว่า Mitsubishi TRITON ในเมืองไทย อาจจะมียอดขายไม่ได้ปังอย่างที่ควรจะเป็น แต่การกลับเข้าไปทำตลาดในญี่ปุ่นอีกครั้ง สร้างกระแสตื่นตัวไม่น้อยนะครับ หลังจากในตลาดมีเพียงตัวเลือกเดียว คือกระบะ Toyota HILUX ซึ่งจากการเดินเกมครั้งใหม่ของปิกอัพ Triton ส่งผลให้มียอดจองทะลุเป้าหมายมากถึง 6.6 เท่า จากการแนะนำ All New Mitsubishi TRITON สำหรับตลาดญี่ปุ่นในรอบ 12 ปี โดยเปิดตัวทั้งหมด 2 รุ่น คือ GLS และตัวท็อป GSR ซึ่งเทียบเท่า Athlete เวอร์ชันไทยนะครับ โดดเด่นกับชุดแต่งเสริมหล่อรอบคัน การเปิดจองเริ่มขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ถึงตอนนี้มีตัวเลขการสั่งซื้อมากถึง 1,300 คัน ทะลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ 200 คันต่อเดือน ซึ่งมากกว่า 80% จะเป็นยอดจองจากรุ่นท็อปนะครับ โดยราคาของ Triton ใหม่ มีค่าตัวแพงกว่าคู่แข่งอย่างโตโยต้าอีกนะครับ ซึ่ง Hilux 2024 มีตัวเลือกในญี่ปุ่น 3 รุ่นย่อย ราคาเริ่มต้น 4 ล้านเยน ถึง 4.7 ล้านเยน เทียบเป็นเงินไทยอยู่ที่ 977,000 บาท ถึง 1,145,000 บาท แต่สำหรับ Mitsubishi TRITON มีราคาเริ่มต้น 4.9 ล้านเยน ถึง 5.4 ล้านเยน หรือประมาณ 1,195,000 บาท ถึง 1,296,000 บาท ซึ่งรุ่นท็อปมีราคาแพงกว่าตัวเริ่มต้นของ Toyota Land Cruiser 300 ที่มีตัวเลข 5.1 ล้านเยน หรือ 1,224,000 บาท ส่วนหนึ่งที่ Mitsubishi มีราคาแพงกว่ากระบะ Toyota อาจเป็นเพราะ Toyota HILUX ได้เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล 2.4 ลิตร แรงม้า 150 ตัว แต่ All New Mitsubishi TRITON แม้จะได้ดีเซลพิกัดเดียวกัน แต่จะเป็นเวอร์ชันเทอร์โบคู่ ซึ่งมีกำลัง 204 แรงม้า แรงบิด 470 นิวตันเมตร มาพร้อมการขับ4 Full Time รวมถึงความปลอดภัยขั้นสูงจัดเต็มมากกว่านั่นเอง สำหรับรถปิกอัพที่มีการผลิตในเมืองไทยกำลังได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นในญี่ปุ่น ซึ่งตอนนี้มี 2 ตัวเลือกจาก 2 แบรนด์อย่างที่บอกไปข้างต้น แม้ราคาค่าตัวในญี่ปุ่นอาจจะไม่ได้ถูก เมื่อเทียบกับรถขายดีโดยส่วนใหญ่ และรถปิกอัพยังถูกจัดให้เป็นรถเพื่อการพาณิชย์ ซึ่งจะต้องมีการตรวจสภาพรถยนต์ภาคบังคับในระยะทุก 6 เดือน ทางด้านสื่อมาเลเซียกล่าวว่า ผู้ใช้กระบะส่วนใหญ่จะค่อนข้างมีฐานะ แม้เจ้าของรถจะต้องมีเวลาในขั้นตอนการใช้รถมากขึ้น แต่ข้อจำกัดและความยุ่งยากเหล่านี้ ดูเหมือนจะไม่ใช่อุปสรรคต่อลูกค้ากลุ่มดังกล่าว และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดในตลาดญี่ปุ่นครับ